Ricky Rina two R channel. คลิกไลค์ คลิกแชร์ and subscribe please. และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ Hi guys, today we're going to do runway at Terminal twenty-one Pattaya.
เย้ rina สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บอกวันนี้ทำอะไรคะ
Catwalk Fashion Show
ที่ไหนคะ
Terminal twenty-one ที่พัทยา
ตื่นเต้นไหมคะ Exciting อ่าให้เพื่อนๆดูซิแต่งชุดยังไงมั่งคอนเซปต์อะไรคะ Neon Fashion
Neon Fashion
อ่าไปเลยค่ะ
ของเราดี
โอเค let's go. What are we doing?
We're eating hot dog and waiting for our queue.
นะคะทำอะไรอยู่คะบอกเพื่อนๆสิ
กินข้าวอยู่ค่ะ
กินอะไรนะคะ
ฮอทดอก
ระหว่างรอ อันนี้รอทำอะไรนะคะ บอกสิ
คิว
ฮะรอคิว
คิว
รอคิวทำอะไรคะ รอคิว
รับประทานฮอทดอก
รับประทานฮอทดอก อ๋อ อร่อยไหมคะ
Free hot dog is have a hot dog is here and cheese.
อ๋อ where we get from?
Dairy Queen.
Hey guys, what are we waiting now?
Waiting for practice.
You guys exciting? Let, let's see, let's see your
สวยจังเลยวันนี้
Ricky, show your side, your name. เราจะไปไหนคะ rina บอกเพื่อนๆสิ ตอนนี้เราจะไปถ่ายรูปที่backdrop ค่ะ
We're going to take a picture at the back.
ยิ้มหวานๆค่ะยิ้มหวานๆ Very good you guys. Bye bye. สวัสดีค่ะพี่ยาย่ายัง
สวัสดีแล้วสวัสดีครับ
ไป go นี่นะ
Now we finished walking, and next we are going to the really long runway.
Runway
ตอนนี้เราเสร็จแล้วนะคะ
เสร็จอะไรคะ blocking เสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะไปเดินแบบที่ที่อะไรคะลีน่าบอกสิสิ
Walking walking ยาวยาว
รันเวย์ยาวยาวยาวที่สุดเลยใช่ไหมคะ Very very long runway, right? Oh, let's go. Ricky, can you read your band?
เราอีกคอริกอีไม่โชว์
ลีน่าคะโชว์ชื่อด้วยค่ะ
English name is R I C K Y.
What number? Number ten. Nikki number
Nine.
nine. Rina number ten.
หนูข้างหลังมีกี่แถวอ่ะ หลังจากประตูอ่ะมันมีกี่แถว
พร้อมนะอ่ะห้าสี่สามสองหนึ่งเดินลงไปเลยค่ะบีบีลงไปเลย ลงไปเลย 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 หนูดูดีๆค่ะคนสุดท้ายแล้วลูก
ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมวิดีโอของหนู ถ้าชอบกดไลค์และอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย